ครับสวัสดีเพื่อนๆแฟนๆ Counter Side ทุกคนนะครับ หลังจากที่เราแนะนำแนวหน้าไปแล้วนะครับตำแหน่งต่อไปที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือตัว support นั่นเองนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะแนะนำตัว support ที่เหมาะแก่การเล่นต้นเกมนะครับให้คุณผู้ชม โดยที่ตัว support เหล่านี้ที่เราพูดถึงเนี่ยก็จะเป็นตัว heal ก่อนนะครับในวันนี้ เพราะว่าพูดถึงคำว่า support เนี่ยไม่ได้แปลว่า heal ได้อย่างเดียวนะครับ แต่ว่ายังมีด้านอื่นอีกไม่ว่าจะเป็น debuff หรือว่า เพิ่มค่าพลังอะไรต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้น ในคลิปนี้ขอคุยแค่ support สาย heal ล้วนๆก่อนเลยแล้วกันนะครับ ก็จะมีอยู่ 5 คนด้วยกันนะครับ ซึ่งก็จะเป็นตัว support ที่พึ่งได้ต้นเกมนะครับ แล้วก็สามารถเล่นใน late game ได้ด้วยในบางคนนะครับสำหรับตัว support ตัวแรกที่ผมจะแนะนำนะครับ ก็คือ nanahara Chinutsu นั่นเองนะครับ ซึ่ง nanahara Chinutsu ร่างรีอาร์มเนี่ยเป็นตัว support ที่ครบเครื่องที่สุดตอนนี้เลยนั่นเองนะครับ สมบูรณ์แบบในทุกๆด้านนะครับ แต่ว่าตอนที่คุณผู้ชมเล่นแรกๆเนี่ยคุณผู้ชมจะยังไม่ได้เล่นร่างนี้นะครับ เพราะนี่คือร่างรีอาร์มที่เก่งมากๆเลยนะครับ แต่ว่าช่วงแรกๆเราจะได้เล่นเป็นร่างนี้นะครับผมก็มาดูความสามารถกันนะครับ Chinutsu นะครับเป็นหนึ่งในตัวละคร heal ที่ติดอันดับต้นๆเกมนะครับแม้ว่าจะเป็นร่างธรรมดาก็สามารถทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจนะครับ ตอนที่ Chinutsu ลงสนามนะครับ เธอจะมอบ buff นะครับที่จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยลด damage ที่ได้รับลง 15%นะครับ โดยที่ถ้าอัพขึ้นเวล 5 เนี่ยก็จะลดเป็น 25%นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราเอา Chinutsu ลงในจังหวะที่เหมาะสมเนี่ยจะทำให้เราสามารถที่จะป้องกัน damage อย่างแรงได้สบายๆเลยนั่นเองนะครับผมสำหรับ skill heal นะครับ Chinutsu จะ heal ไปด้านหน้านะครับซึ่งจะ heal ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ และถ้าหากว่าอัพขึ้น level 5นะครับ เธอจะเพิ่มผลการรีเลือดให้อีก 10%นะครับ เป็นระยะเวลา 5 วินาทีนั่นเองนะครับ มาดู skill ulti กันนะครับ Chinutsu จะ heal ทุกคนยกเว้นตัวเองนะครับ ซึ่งจะ heal อย่างแรงเลยนะครับ ก็คือ 30% ของ HP นะครับ และศัตรูที่อยู่ในระยะ ulti เนี่ยจะลดความเร็วในการโจมตีลง 15 วินาทีนั่นเองนะครับ นอกจากนี้นะครับ Chinutsu จะเพิ่ม buff ATK นะครับ ก็คือมอบพลังโจมตีให้เพื่อนเพิ่มขึ้น 20%เป็นระยะเวลา 15 วินาทีนั่นเองนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่มี Damage Reduction นะครับ มีการ heal และก็มี buff เพิ่มพลังโจมตีด้วยนั่นเองนะครับ แต่ร่างธรรมดาของ nanahara Chinutsu เนี่ยเขาอาจจะยังไม่แข็งแกร่งเท่ากับร่างรีอาร์มนะครับผมก็คือเก่งแต่ว่ายังเก่งได้มากกว่านี้นั่นเองนะครับสำหรับเซตที่ใส่นะครับผมก็จะใส่เป็น cooldown นะครับ โดยปกติเนี่ยตัว support ของไม่ต้องดีมากก็ได้นะครับ เพราะว่าสิ่งที่เขาต้องการก็คือการวน skill ที่เร็วนะครับคุณผู้ชมแบบใส่ของแบบใดก็ได้นะครับ ผมไม่ต้องหรูมากก็ได้นั่นเองนะครับ แต่พอเวลาคุณผู้ชมเล่นไปเรื่อยๆ เริ่มมีทุนเริ่มมีอะไรนะครับ ก็ใส่เซต cooldown Inhibitor นะครับผมออฟหลักเนี่ยเป็น Anti Counter Damage ออฟรองเป็น Anti Ground Damage Resist นั่นเองนะครับผมโอเค เดี๋ยวผมแถมข้อมูลให้แล้วกันนะครับ อย่างที่บอกว่า Chinutsu เนี่ยเขามีร่าง Rearm ด้วยนั่นเองนะครับ ซึ่งเมนูในการ Rearm นะครับ ให้กดขวาบนตรงนี้นะครับ แล้วเข้าที่ Lab แล้วก็เลือกหัวข้อ Rearm นั่นเองนะครับผม อ่ะนี่นะครับ คือ Chinatsu ร่างรีอาร์มเนี่ยเป็นตัว heal อันดับหนึ่งของเกมนะครับ แล้วก็คือผมไม่ได้พูดเล่นนะคุณผู้ชม Chinatsu ร่างนี้เนี่ยมี buff เยอะมากจนผมจำไม่ไหวอะคือเยอะเยอะจริง ๆ นะครับผมมาไหนๆเราก็มาพูดถึง Chinatsu แล้วก็ขอพูดถึงร่างรีอาร์มด้วยเลยแล้วกันนะครับ เอาแค่ skill leader นะครับ skill leader หมายถึงว่าเราให้ Chinatsu เป็นผู้นำทีมนะครับผม ถ้าหากว่า เพื่อนๆเรานะครับอยู่ใกล้กับดอกบัว เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับ ดอกบัวคืออะไร จะทำให้ลด damage ที่ได้รับ 3%นะครับ ซึ่งจะสามารถอัพเพิ่มได้อีกนะครับ บวก 3 บวก 3 บวก 6 นะครับ และศัตรูที่ยืนอยู่ข้างๆ ดอกบัวนะครับผมเขาจะลด debuff ลง 10%นั่นเองนะครับ skill leader ก็เดือดแล้วนะครับคุณผู้ชม และ skill passive ของเขานะครับก็จะมีการอัปเกรดเพิ่มขึ้นแทบทุกอย่างเลยนั่นเองนะครับ ครั้งนี้นะครับผม Chinatsu ลงสนามเมื่อไหร่เนี่ยจะลด damage ที่ได้รับให้กับเพื่อนทุกคนนะครับผม 25%เป็นระยะเวลา 20 วินาทีนั่นเองนะครับ และถ้าหากว่าการโจมตีของ Chinatsu ไปโดนศัตรูตัวไหนนะครับและตาย ไม่ว่าจะตายโดย Chinatsu หรือว่าตายโดยเพื่อนร่วมทีมนะครับศัตรูตัวนั้นจะกลายเป็นดอกบัวนะครับก็คือ Moonlight Blossom ซึ่งถ้าหากว่าเพื่อนๆยืนใกล้กับดอกบัวเนี่ยจะได้รับการฮิวเลือด 1.25%นะครับผมไปเรื่อยๆนั่นเอง ก็คือแบบแค่ยืนข้างๆดอกบัวก็ได้ฮิวแล้วนั่นเองนะครับผม และ skill passive นะครับถ้าอัพจนถึง level 10เนี่ยจะเพิ่มค่า evasion ให้อีก 10%ด้วยนั่นเองนะครับ และสำหรับ Special Skill นะครับ Chinatsu จะฮิวไปด้านหน้านะครับ โดยที่จะรีเลือด 25%ให้กับเพื่อนทุกคนที่อยู่บริเวณด้านหน้านะครับ และจะฮิวให้กับตัวเธอเอง 7.5%นะครับ นอกจากนี้นะครับถ้าหากว่าอัพถึง level 10เนี่ย Chinatsu จะมอบ buff ในการกัน stun ให้กับตัวละคร Defender และ Striker เป็นเวลา 8 วินาทีด้วยนั่นเองนะครับ ก็คือนอกจาก heal แล้วนะครับยังมี buff ป้องกันการ stun อีกต่างหากด้วยนั่นเองนะครับผม มาที่ skill ulti กันนะครับผมค่อนข้างยาวเลยนะครับ detail เอาง่ายๆเลยก็คือเมื่อใช้ skill ulti นะครับ Chinatsu เนี่ยจะทำการ heal เพื่อนร่วมทีมทุกคนนะครับยกเว้นตัวเองนะครับผม heal ทั้งหมด 30%ของเลือดนะครับและเธอจะทำการ heal ตัวเอง 15%นั่นเองนะครับผมในขณะที่ทำการ heal นะครับ Chinatsu จะทำการเปิด Moonlight Blossom หรือว่าเปิดดอกบัวนะครับและดอกบัวไหนที่เคยมีอยู่ในสนามเนี่ย Chinatsu ก็จะเปิดมันกลับมานะครับผลที่ได้ก็คือเพื่อนๆเราจะได้ heal จากดอกบัวอีกต่างหากนอกจากได้ ulti แล้วยังได้ heal จากดอกบัวอีกนั่นเองนะครับและถ้าหากว่าเพื่อนๆให้ Chinatsu เป็นหัวหน้าทีมนะครับอย่างที่บอกนะครับ skill leader ของเขาเนี่ยทำให้เพื่อนๆร่วมทีมที่ยืนข้างๆกับดอกบัวเนี่ยจะลด damage ที่ได้รับลงนะครับส่วนศัตรูที่ยืนใกล้เนี่ยจะโดนลดผล defense 10%นั่นเองนะครับผมยังไม่พอนะครับผม skill ulti เนี่ยจะทำให้ดอกบัวนะครับผมฮิวแรงขึ้นกว่าเดิมนะครับจากเดิมที่เป็น 1.25% เพิ่มเป็น 2.5% นั่นเองนะครับผมถ้าเพื่อนๆคิดว่าหมดแล้วนะครับยังนะครับ ulti ยังไม่หมดนะครับ Chinutsu จะมอบ buff เพิ่มพลังโจมตี 30% ให้กับสมาชิกทั้งทีมยกเว้นตัวเองเป็นเวลา 15 วินาทีนะครับแล้วก็ยังไม่หมดแค่นี้นะครับผมสกิล ulti เนี่ยยังมอบ buff เพิ่มพลังป้องกัน 15% อีกต่างหากนะครับผมให้กับเพื่อนร่วมทีมทุกคนนะครับเป็นไงคุณผู้ชมผมบอกแล้วว่า buff เยอะมาก buff เยอะจนผมแบบจำไม่ไหวต้องมานั่งอ่านนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับถ้าคุณผู้ชมคิดจะ rearm ตัวละครไหนสักตัวนะครับผมแนะนำเลย nanahara Chinutsu นะครับเป็นตัวละครที่ควร rearm เป็นคนแรกๆเลยนะครับเพราะว่าสกิลของเขานี่คือดีจริงๆนะครับผมนอกจากข้อดีที่ผมพูดไปเยอะแยะแล้วนะครับ Chinutsu ยังมีข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือเธอจะเป็นตัวละครที่ยืนค่อนข้างไกลนะครับจึงทำให้เธอสามารถลงบอสได้หลายตัวอย่างเช่น britra ไทแลนกีกัสก็คือสามารถที่จะลงบอสได้หลายตัวเลยนั่นเองนะครับด้วยความที่เธอยืนไกลเนาะ เอาแค่ตัวละครตัวแรกที่ผมมาแนะนำนี่ก็เดือดขนาดนี้แล้วนะครับผม nanahara Chinutsu นะครับแต่ก็ต้องย้ำกันอีกทีนึงว่านี่คือร่าง rearm นะครับผมที่มี buff เยอะแยะไปหมดนะครับแต่ว่าร่างธรรมดาก็เก่งนะครับผมแต่ว่าอย่างที่บอกไปเนาะร่าง rearm ก็มีของแถมเต็มไปหมดเลยโอเค ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ nanahara Chinutsu นะครับมาดูตัวละคร support heal ต่อไปที่ผมแนะนำกันนะครับตัวละครต่อไปที่แนะนำนะครับก็คือยังฮาริมนั่นเองนะครับผมเป็นตัวละคร heal สารพัดประโยชน์นะครับไม่ใช่แค่ heal ได้อย่างเดียวแต่ยังมี buff อย่างอื่นมากมายเยอะแยะไปหมดเลยนั่นเองนะครับผมจุดเด่นของยังฮาริมนะครับก็คือสกิล special skill นะครับเพราะว่าเธอจะทำการมอบ barrier มอบเกราะให้กับสมาชิกทีมที่อยู่บริเวณนั้นนะครับซึ่งสกิล barrier เนี่ยจะมีความสามารถพิเศษก็คือเพิ่มสกิล haste 20%นะครับและสามารถอัปเกรดขึ้นเป็น 40%ได้ ก็คือจะทำให้สมาชิกที่ได้รับ barrier นะครับผมสกิลและ ulti จะมาไวขึ้นนั่นเองนะครับ 40% คือแบบเป็นอะไรที่โคตรดีและยากที่จะหาใครมาแทนที่ได้นะครับแค่สกิล special เนี่ยเปิดโล่ให้เพื่อนนะครับเพิ่มสกิล haste 40%นี่ก็โอ้โหเป็นอะไรที่ต้องเปิดแล้วนะครับเพราะว่ามันดีมากจริงๆเลยนะครับตัวละครที่ buff haste ได้สูงขนาดนี้เนี่ยยังฮาริมก็เป็นอันดับต้นๆของเกมหรือเป็นอันดับหนึ่งเลยนั่นเองนะครับผมมาดูที่สกิล passive นะครับสกิล passive ก็คือยังฮาริมจะยิงใส่ศัตรูนะครับแล้วก็ศัตรูที่โดนยิงเนี่ยจะลด ATK ลง 10% นะครับแล้วก็จะโจมตีช้าลงลดผล Speed 10% นั่นเองนะครับแล้วก็จะมีเพิ่มเลือด HP นะครับผมให้กับยังฮาริม 20%ก็คือเพิ่มเลือดให้น้องฟรีๆนั่นเองนะครับมาดูที่สกิล ulti กันนะครับผมสกิล ulti ของยังฮาริมนะครับจะทำการเพิ่มพลังโจมตีนะครับเพิ่ม ATK ให้สมาชิกทั้งทีม 20%นั่นเอง และศัตรูที่อยู่ในระยะนะครับของ ulti เนี่ยโดนลดผลสกิล haste ลง 20%เป็นเวลา 15 วินาที หมายความว่าศัตรูที่โดนสกิลนี้เข้าไปนะครับเขาจะสกิลมาช้าลงเอาง่ายๆแหละก็คือโดนติด debuff นะครับก็คือ ulti และสกิลรีช้าลงนั่นเองนะครับและถ้าเพื่อนๆอัพสกิลนี้ขึ้น level 5นะครับยังฮาริมจะทำการ heal เพื่อนร่วมทีมทั้งทีมนะครับ 20%ของเลือด แต่ว่าจะไม่ heal ให้ตัวเองนั่นเองนะครับซึ่งก็ต้องเตือนก่อนนะครับว่าถ้าคุณผู้ชมอยากให้ยังฮาริม heal ได้เนี่ยคุณผู้ชมจะต้องอัพ ulti ขึ้น level 5นะครับโอเคภาพรวมของตัวละครนี้นะครับก็เป็นตัวละครที่เน้น buff haste นะครับผมเพิ่มความเร็วในการรี skill ให้กับเพื่อนร่วมทีมนะครับแล้วก็มีการเปิด barrier มีการ heal มีการเพิ่ม ATK มี debuff ศัตรูนะครับ ถือเป็นหนึ่งในตัวละครที่ควรเปิดมากๆต้นเกมเลยนั่นเองนะครับ อย่าง Chinatsu ที่ผมบอกไปเนี่ยต้องรีอาร์มก่อนถึงจะเก่งมากๆนะครับ แต่ว่า Yang Harim เนี่ยแค่ skill ธรรมดาพวกนี้ก็ทำให้เธอเก่งมากๆเลยนั่นเองนะครับผมเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ควรเปิดมากๆเลยนั่นเองนะครับสำหรับเกียร์นะครับผมก็จะใส่เป็น cooldown นะครับก็อย่างที่บอกนะไม่ต้องใส่หรูอะไรมากนะครับผมเอาแค่แบบน้องพอยืนบนสนามได้ก็โอเคแล้วนั่นเองนะครับผมเราก็จะเน้นออฟหลักเป็น cooldown นะครับผมออฟรองก็เน้นสายป้องกันเหมือนเดิมนั่นเองนะครับโอเคก็ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับ 2 ตัวละครที่เป็น meta นะครับที่อัพแล้วเก่งตั้งแต่ต้นเกม late game ก็เก่งนะครับทีนี้มาดูตัวละครที่ต่อมานะครับนี่มันเรียงเลยเนี่ยเพราะว่าเนี่ยอ่ะ1 2 3 4 5นี่เป็นตัวละครที่ผมจะแนะนำในคลิปนี้เลยนะครับต่อมาเป็นตัวละครน้องแอเรียสนะครับน้องแอเรียสเนี่ยเป็นตัวละคร SR นะครับแต่ก็สามารถที่จะ heal ได้ดีมากเลยนั่นเองนะครับมาดูที่ skill กันนะครับผมตัวละครน้องเนี่ยจะเด่นไปในเรื่องของการเปิดเกราะนะครับซึ่งตัวละครแอเรียสเนี่ยเขาจะ heal ได้ไม่ถี่นะครับแต่ว่าในการ heal และการเปิดเกราะแต่ละครั้งเนี่ยจะมีประสิทธิภาพสูงมากๆเลยนั่นเองนะครับก็คือ heal ไม่ถี่แต่ heal ทีนึงก็คือ heal แรงนั่นเองนะครับผมมาดูที่ skill passive เลยนะครับเมื่อน้องลงสนามเนี่ยน้องจะทำการ heal เพื่อนร่วมทีมทันทีเลยนั่นเองนะครับผมก็คือแค่ลากตัวละครนี้ลงสนามเนี่ยก็ทำการ heal เพื่อนร่วมทีมทันที เป็น 10% ของเลือดนั่นเองนะครับผมแล้วก็จะมี buff ลด damage ที่ได้รับลง 10%เป็นเวลา 15 วินาทีนะครับผมก็คือแค่ลงสนามก็ทั้ง heal และมอบ buff ลด damage ให้เลยนั่นเองนะครับสำหรับ skill นะครับผม skill ของน้องเนี่ยจะทำการเปิดเกราะนะครับซึ่งเกราะเนี่ยจะเปิดให้ทั้งสมาชิกทีมแล้วก็ยานด้วยนั่นเองนะครับผมก็คือเมื่อน้องเปิดเกราะเนี่ยสมาชิกทีมนะครับผมจะได้รับเกราะป้องกัน 15% ของเลือดและจะทำการ heal ด้วยเป็น 5% ของเลือดนั่นเองนะครับผมสำหรับ skill ulti นะครับผมอาคอเลียสเนี่ยจะทำการ heal เพื่อนร่วมทีมทุกคนนะครับผมยกเว้นตัวเองโดยที่จะ heal ได้รุนแรงมากๆนะครับผม heal เพิ่มขึ้น 33% นะครับ heal แรงมาก ulti ของเขานะครับและนอกเหนือจาก heal แล้วนะครับแอเรียสเนี่ยยังจะสร้างเกราะให้กับทีมด้วยนั่นเองนะครับเป็น 15% ของ HP นั่นเองนะครับซึ่งภาพรวมของตัวละครแอเรียสนะครับก็เป็นตัวละครที่ heal ไม่บ่อยนะครับผมแต่ heal ทีนึงก็คือ heal แรงนั่นเองนะครับถ้าว่าอวยแอเรียสนะครับก็สามารถที่จะอัปเกรดตัวละครน้องไว้เล่นได้นะครับเพราะว่าเป็นตัวละครที่ heal แรงจริงๆนะครับผมคือบางทีเนี่ยเราเอาตัวละครไป heal คนนึงนะครับเราอาจจะเอาน้องแอเรียสมา heal เพิ่มอีกคนนึงด้วยก็ได้นั่นเองนะครับผมก็จะช่วยให้ทีมเนี่ยรีเลือดได้สบายขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับของใส่นะครับเหมือนกันนะครับผมเป็น cooldown เหมือนกันนั่นเองนะครับออฟหลักเป็น cooldown นะครับผมส่วนออฟรองก็เน้นสายป้องกันนั่นเองนะครับโดยรวมเนี่ยผมโอเคกับตัวละครน้องเอเลียสมากๆเลยนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกเนาะมันเป็นตัวละครที่เปิดเกราะนะครับแล้วก็ฮิวได้ค่อนข้างแรงนั่นเองนะครับแถมน่ารักด้วยนั่นเองนะครับผมสำหรับตัวละครฮิวตัวต่อไปที่ผมจะแนะนำนะครับก็คืออีฟลินเคลเลอร์นะครับซึ่งตัวละครนี้เนี่ยจะเป็นตัวละครที่ฮิวได้สะใจ มากๆช่วงต้นเกมนะครับคือน้องเนี่ยข้อดีก็คือมีวงฮิลที่กว้างนะครับแล้วก็การรีเลือดที่ค่อนข้างรัวนะครับผมเป็นอะไรที่สะใจมากๆเลยนั่นเองนะครับถ้านับความเร็วในการฮิลนะครับอีฟลินเนี่ยถือเป็นตัวละครที่ฮิลได้สะใจอันดับต้นๆของเกมเลยนั่นเองนะครับโดยเฉพาะช่วงต้นเกมเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับผมเอาแค่เรื่องฮิลนะเพราะว่าเป็นตัวละครที่ฮิลถี่จริงๆนะครับ มาดูที่สกิล passive นะครับผมสกิล passive เนี่ยเมื่อทำการโจมตีครั้งที่3นะครับครั้งต่อไปเธอจะทำการฮิวเลือดให้เพื่อนนั่นเองนะครับก็ถือเป็นของแถมนะสำหรับสกิล Special Attack นะครับผมอีฟลินเนี่ยจะกางวงเพื่อฮิวนะครับผมซึ่งอย่างที่บอกนะครับเป็นวงฮิวที่กว้างและสะใจมากๆเลยนั่นเองนะครับผมฮิวแบบอย่างสะใจเลยนะครับกว้างและฮิวรัวนั่นเองนะครับถ้าหากว่าอัพขึ้น level 5นะครับผมจะลด damage ที่ได้รับให้กับเพื่อนร่วมทีมที่อยู่ในวงด้วยนั่นเองนะครับผม สำหรับสกิล ulti นะครับอีฟลินเนี่ยจะทำการฮิวเพื่อนร่วมทีมทุกคนเป็น 30% ของเลือดนะครับและจะมีโบนัสเพิ่มพลังโจมตีให้กับเพื่อนนะครับผมให้กับเพื่อนทุกคนยกเว้นตัวเอง 15% เป็นระยะเวลา 15 วินาทีนั่นเองนะครับภาพรวมของตัวละครนะครับด้วยความที่อีฟลินเนี่ยเขาเป็นตัวละคร SR นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆน่าจะเปิดได้น้องไม่ยากเลยนั่นเองนะครับถ้าหากว่าเพื่อนๆกำลังมองหาตัวละครที่เน้นฮิวแรงเข้าว่านะครับผมแนะนำคนนี้มากๆเลยนะครับเพราะว่าด้วยความที่อีฟลินเนี่ยฮิวแรงมากนะครับผมและฮิวทุกอย่างนะครับผมโจมตีธรรมดาก็ฮิวนะครับ สกิลก็ฮิว ulti ก็ฮิวนะครับแถมยังมี buff damage reduction มีเพิ่มพลังโจมตีอีกนั่นเองนะครับและด้วยความที่ตัวละครนี้จะอยู่บนอากาศนะครับเพราะฉะนั้นอัตราการเอาตัวรอดของเธอเนี่ยค่อนข้างสูงกว่าตัวละครฮิวปกตินั่นเองนะครับแต่ถึงจะพูดข้อดีขนาดนี้นะครับผมก็บอกไว้ก่อนนะครับว่าอีฟลินเนี่ยเป็นตัวละครที่ฮิวเก่งต้นเกม สามารถแบกต้นเกมนะครับแต่ถ้าหากว่าคุณผู้ชมเอาไปเล่นในคอนเทนต์หลังๆเนี่ยด้วยความที่อีฟลินเนี่ยต่อให้บินก็จริงนะครับแต่ว่าด้วยความที่เธอเนี่ยอยู่ใกล้แนวหน้ามากๆเลยนั่นเองนะครับจึงมีโอกาสที่เธอจะตายสูงมากๆนะครับเพราะฉะนั้นตัวละครนี้ก็เหมาะกับการแบกต้นเกมนะครับแต่ถ้าหากว่าไปลงคอนเทนต์ที่ยากเกินไปนะครับก็อาจจะเอาตัวรอดยากด้วยนั่นเองนะครับผมสำหรับเซตสวมใส่นะครับก็จะใส่เป็น cooldown นะครับอย่างที่เห็นนะครับผมใส่เซตเริ่มต้น T3 นั่นเองนะครับผมก็สามารถที่จะทำให้น้องเก่งได้แล้วนั่นเองนะครับไม่ต้องใส่ของหรูอะไรเลยนั่นเองนะครับยกเว้นแต่ว่าคุณผู้ชมจะไปลงคอนเทนต์ที่ยากๆนะครับก็แนะนำเป็นเซต tier 7 tier 6นั่นเองนะครับสำหรับตัวละครฮิวตัวสุดท้ายที่ผมจะแนะนำนะครับก็คือ Claudia นั่นเองนะครับ Claudia จะเป็นตัวละครที่เป็นแค่ระดับ R เท่านั้นนะครับหมายความว่าคุณผู้ชมสามารถที่จะเปิดเจอน้องได้ง่ายมากๆเลยนั่นเองนะครับแต่ถึงจะเป็นตัวละครระดับ R นะครับแต่ว่าสกิลของเธอเนี่ยดีมากๆเลยนั่นเองนะครับสกิลฮิลของเธอนะมาคุยกันไปทีละสกิลนะครับสกิล passive ของ Claudia นะครับเมื่อเธอลงสนามนะครับจะทำการฮิลเพื่อนร่วมทีมทุกคนทันทีนะครับผมเป็น 20%เมื่ออัพขึ้น level 5นะครับก็คือแค่ลงสนามก็ฮิลได้เลยนั่นเองนะครับผมสำหรับ Special Skill นะครับ Claudia จะทำการฮิลเพื่อนรอบๆเธอนะครับซึ่งถ้าหากว่าเพื่อนอยู่ข้างๆเนี่ยก็จะได้รับการฮิลเรื่อยๆนั่นเองนะครับผมและสกิล ulti นะครับที่ Claudia เนี่ยจะทำการฮิลเพื่อนทุกคนนะครับโดยที่จะฮิลเป็น 25% ของพลังโจมตีนั่นเองนะครับและจะมีการเปิดเกราะให้ตัวเองนะครับหลังจากที่ใช้ ulti เสร็จนั่นเองนะครับภาพรวมของตัวละคร Claudia นะครับเขาเป็นตัว heal ที่ดีมากเหมือนกันนะครับผมถึงแม้ว่าจะเป็นตัวละคร R นะครับแต่ว่าสามารถ heal แรงได้เทียบเท่าตัวละคร SR หรือว่า SSR ได้เลยนะครับแต่ด้วยข้อเสียของเขาที่เขาเป็นตัวละคร R นะครับจึงทำให้ stat ของเขาเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับเวลาโดนโจมตีอะไรแรงๆนะครับตัวละครนี้อาจจะวูบได้ง่ายๆเลยนั่นเองนะครับและด้วยความที่ skill ของเขานะครับเขาต้องเดินตามแนวหน้าไปนะครับถึงจะยืนห่างนะครับแต่ถ้าหากว่าโดนลูกหลงมาสักดอก2ดอกเนี่ยก็อาจจะทำให้ตัวละคร Claudia ตายได้ง่ายๆเลยนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นตัวละครนี้เหมาะสำหรับแบกต้นเกมนะครับเขาหาง่ายนะเพราะเป็นตัวละคร R นะครับหาง่ายใช้งานง่ายแต่ถ้าหากว่าใช้ใน late game เนี่ยก็อาจจะยากนิดนึงนะครับเขามี stat ไม่ค่อยเยอะนะครับเวลาโดน damage แรงๆเนี่ยอาจจะทนไม่ไหวนั่นเองนะครับผมโอเคครับคลิปนี้ก็แนะนำตัว support หน้าอัพสำหรับมือใหม่นะครับคลิปต่อไปจะเป็นตัวอะไรนะครับก็กด Subscribe ไว้รอดูกันได้เลยนะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับผมที่ฟังมาตั้งแต่ต้นจนจบนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ